롤랑, 정말 나랑 한마디도 안 할 거야?
ไม่เอาน่าโรแลนด์นี่นายจะอยู่เงียบปากแบบนี้จริงๆเหรอก่อนที่จะได้เจอกับฉันเนี่ยนะ
할 말이 더 있나? 서로 목적은 확실하잖아.
อยากได้ยินอะไรล่ะพวกเราต่างก็รู้เป้าหมายของกันและกันอยู่แล้วนี่
설마 엔젤라가 상처를 받았다고 그렇게 날 서 있는 건 아니겠지?
โอ้นี่นายคงจะไม่ได้sensitive เกินไปเพราะว่าพวกเราทำร้ายความรู้สึกของแองเจล่าใช่ไหม
그럴 리가 없지. 넌 그저 네 완벽한 계획이 틀어져서 화가 난 것뿐이야.
แน่นอนว่านายไม่ได้เป็นแบบนั้นที่นายโมโหก็แค่เพราะว่าพวกเราไปทำลายแผนอันสุดแสนจะ perfect ของนายก็เท่านั้น
너야말로 이런 짓을 벌이는 주제에.
แม่งปากมากจังเลยเนาะไอ้สารเลวเว้ย
이런 짓이란 게 뭘까? 올바르지 못한 짓?
ฉันสงสัยสิ่งที่นายพูดจังเลยนะนี่นะมันผิดตรงไหนเหรอ
난 그 올바르다는 걸 이해할 수 없어.
เห็นไหมฉันไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างถูกและผิดเลย
인간이라는 존재가 올바른 상식이란 걸 안고 있어서 발전이 없고 불행한 삶을 사는 거잖아.
สิ่งที่ถูกต้องมันฝังแน่นในมนุษย์ในนามของสามัญสำนึกที่ขัดขวางความก้าวหน้าของพวกเขาและทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่กับชีวิตที่ไม่มีความสุข
뭔 헛소리야.
คราวนี้แกจะพูดอะไรอีก
흔히 정의라고 부르는 것들 말이야.
นายก็รู้สิ่งที่พวกเขามักจะเรียกว่าคำจำกัดความไง
시간은 왜 일정한 방향으로 흐를까?
ทำไมเวลาถึงได้ไหลไปทางเดียวกันอย่างนี้นะ
그건 너희가 시간은 한 방향으로만 흘러야 한다고 생각하기 때문이야.
นั่นเป็นเพราะว่านายคิดว่าเวลาต้องไหลไปทางเดียวกันยังไงล่ะ
대체 그게 왜 올바른 걸까? 올바르다는 것의 기준은 무엇일까? 왜 이런 걸 정해야 하는 걸까?
และทำไมมันถึงจะถูกต้องล่ะแล้วอะไรทำให้มันถูกต้องล่ะทำไมพวกเราต้องมาวุ่นวายกับการตัดสินใจว่าอะไรถูกอะไรผิดด้วย
우리가 더 발전하지 못하도록 선을 정해놓은 무언가의 존재가 있기 때문 아닐까?
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีเส้นพวกนั้นที่คอยกีดกั้นพวกเราไม่ให้ไปสู่อนาคต
올바르다고 하는 건 왜 인간의 욕망을 제약하려는 거지? 왜 더 발전할 수 없게 하느냐는 거야.
เพราะอะไรแนวคิดของความถูกต้องจึงพยายามยับยั้งความปรารถนาของมนุษย์กันล่ะเพราะอะไรถึงขัดขวางความก้าวหน้าของพวกเราล่ะนั่นแหละเป็นคำถามที่ฉันคอยถามอยู่ตลอด
난 의문을 품었지만 곧 이것에 대한 답을 내렸어. 그리고 이제 그 사실을 도시 전체에 알리려고 해.
ฉันถามคำถามเหล่านั้นและในที่สุดฉันก็หาคำตอบเจอในไม่นานและตอนนี้ฉันก็จะประกาศให้ทั่วเมืองรู้กัน
네 개소리를 정리하면 그 틀 따위만 없어도 시간을 거스를 수 있다고?
ขอพูดตรงๆเลยนะ นี่คือแกโง่ขนาดที่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ที่จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ทุกอย่างพังอย่างนั้นเหรอ
쓸데없는 생각을 하는데 인생을 낭비하고 있군.
แกกำลังเสียเวลาชีวิตกับความคิดที่โคตรจะไร้ประโยชน์เลยว่ะ
아니, 가능할 거야. 불가능하다고 이미 틀을 잡고 의심하니 그 밖으로 나갈 수 없는 거고.
ไม่ มันเป็นไปได้ นายไม่สามารถออกจากแม่พิมพ์ได้เพราะว่านายยึดมั่นกับมันอย่างแน่นหนาและสงสัยในความเป็นไปได้พวกนั้นไง
우리는 이 틀만 없다면 끝없이 비상할 수 있어. 이건 가정이 아니라 확신할 수 있는 사실이지.
หากปราศจากแม่พิมพ์นั่นแล้วก็ พวกเราก็จะมุ่งสู่จุดสูงสุดที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่จะไม่ใช่สมมุติฐาน แต่มันคือความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ไง
그것을 깨닫고 우리 악단이 지금 이 모습으로 너희 앞에 있으니
จงตระหนักเอาไว้ซะ วงดนตรีของพวกเราได้มาอยู่ต่อหน้านายแล้วตอนนี้
말은 그럴듯하게 하지만 결국은 너도 네가 안고 있는 고통을 없애고 싶을 뿐 아닌가?
พูดซะใหญ่โต แต่นายก็แค่อยากจะกำจัดความเจ็บปวดที่นายแบกรับเอาไว้ไม่ใช่หรือไง ฉันพูดผิดเหรอ
나와 도시, 그리고 직접적으로 안젤리카를 앗아간 엔젤라를 짓밟고 싶을 뿐이잖아.
แกก็แค่ต้องการจะบดขยี้ฉัน เมืองนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือแองเจล่าที่พรากชีวิตของแองเจลิก้าไป
<laughs> 내가 너랑 같은 줄 알아? 하나는 제대로 보고
<laughs>
둘은 볼 줄 모르는구나.
นี่นายคิดจริงๆแล้วว่าฉันน่ะเหมือนกับนาย นายอาจจะเห็นสิ่งหนึ่งผ่านสิ่งหนึ่งแล้ว แต่นายก็ไม่สามารถมองเห็นได้ไกลกว่านั้น
난 내 아픔을 고스란히 되갚아주려는 게 아니야.
ฉันไม่ได้มีแผนที่จะกำจัดความเจ็บปวดของฉันเลยสักนิด
아, 완전히 부정하지는 않을게. 처음에는 그런 마음을 품었을지도 몰라. 내게 있어 하나뿐이었던 빛을 두 번씩이나 빼앗겼으니.
อ้อแต่ตามจริงฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธมาทั้งหมดหรอกนะ บางทีฉันก็คิดจะทำในตอนแรกนะ ตอนที่แสงเดียวของฉันถูกพรากไปจากฉันถึง2ครั้ง
아주 잠깐은 그 피아노 앞에서 이런저런 생각이 다 들더라. 절망, 집착, 분노, 슬픔.
ในช่วงเวลานั้น ฉันสัมผัสได้ถึงอารมณ์ทุกรูปแบบก่อนที่จะเริ่มเปียโนนั่น ความสิ้นหวัง ความโกรธ ความเศร้าโศก
하지만 곧 그 감정들은 허무하게 흩어졌지.
แต่ความรู้สึกพวกนั้นมันใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวก็หายไปละ
모든 게, 그래. 모든 게 정말 아름다워 보였어.
ทุกๆอย่าง ใช่ ทุกๆอย่างหลังจากนั้นมันดูสวยงามไปหมด
내가 널 잃은 게 정말 비극이었을까? 누가 이를 비극이라 정의했을까?
การที่ฉันสูญเสียเธอไปมันเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆเหรอ ใครเป็นคนนิยามล่ะว่ามันเป็นโศกนาฏกรรม
넌 아직도 분노에 눈이 멀어 있지만 난 이제 그런 감정들에 신경 쓰지 않기로 했어.
โรแลนด์น่าจะยังหน้ามืดตามัวไปกับความโกรธ แต่ฉันจะตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่สนใจความรู้สึกพวกนั้นอีกต่อไปแล้ว
지금조차 안젤리카를 위한다는 명목으로 끈덕지게 매달리는 주제.
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็แปลว่าแกกำลังยึดมั่นในเหตุผลที่ว่ามันเป็นเพราะว่าเห็นแก่แองเจลิก้าจนถึงตอนนี้สินะ
아니야, 롤랑. 난 곧 이 연주와 함께 안젤리카를 보내주려고 해.
ไม่ไม่ไม่ใช่เลยโรแลนด์ ฉันอาจจะปลดปล่อยแองเจลิก้าด้วยการแสดงครั้งนี้ต่างหาก
누구처럼 추하게 난동 부리는 일은 없을 거란 말이지.
ฉันจะไม่ไปอาละวาดเหมือนคนโง่เหมือนใครบางคนหรอกนะ
안젤리카가 더러운 목적을 위한 명분이 된다는 건 이제 끔찍한 핑계에 불과하니까.
การที่แองเจลิก้าสามารถพิสูจน์การไล่ตามความทะเยอทะยานที่ปนเปื้อนไปด้วยความปรารถนาที่ไม่สะอาดนั่นน่ะเป็นเพียงแค่ข้อแก้ตัวที่น่าสยดสยองในตอนนี้ก็เท่านั้น
그걸 깨달은 인간이 추모곡이니 뭐니 구차한 핑계나 늘어놓고 있군.
ถ้ารู้แบบนั้นอยู่แล้วทำไมไม่แก้ตัวล่ะว่านี่น่ะเป็นบทเพลงสวดส่งเธอหรืออะไรสักอย่างนะ
인간이란 그런 거 아니겠어? 그래서 이 연주를 시작하는 거야.
มนุษย์นี่ยุ่งยากดีใช่ไหม นั่นก็เป็นเหตุผลแหละที่ฉันกำลังเตรียมการแสดงครั้งนี้
이 연주는 나의 마지막 깨달음이 될 거고, 동시에 모두가 이 깨달음을 알게 될 테지.
การตัดสินครั้งนี้จะเป็นการตรัสรู้ครั้งสุดท้ายของฉัน และฉันก็จะแบ่งปันมันกับทุกคนในเวลาเดียวกันด้วย
더불어 안젤리카를 위한다는 일은 이 장송곡이 마지막일 거야.
ยิ่งกว่านั้น การสวดภาวนาครั้งนี้จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันทำเพื่อแองเจลิก้า
네 말은 끝까지 이해할 수 없네. 너무 헛소리라 그런가?
ก็ไม่รู้นะว่าแกกำลังพูดถึงอะไร แต่ฉันก็ขอเดานะว่าสิ่งที่แกพล่ามออกมาเนี่ยมันคงไม่อยู่ในระดับที่ฉันเข้าใจใช่ไหม
이해할 수 없는 것이 존재하기에 재밌는 거 아니겠어?
การมีอยู่ของสิ่งที่เราไม่เข้าใจนั่นแหละคือความสนุกของชีวิตละ
난 앞으로 내가 이해할 수 없는 걸 쫓을 거야.
ฉันจะไล่ตามสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจฉันต่อไป
무궁무진하게 앞으로 나아갈 힘을 얻는다는 뜻이기도 하고.
ซึ่งหมายความว่าฉันจะใช้พลังที่จะเคลื่อนไหวไปอย่างไม่หยุดยั้งไปยังข้างหน้า
그러기 위해서는 지금 너희의 그 힘을 손에 넣어야겠지?
และการจะทำแบบนั้นได้ ฉันจะต้องใช้พลังที่นายเก็บไว้ในที่เก็บข้อมูลในถุงมือของนายนะ
하, 정겨웠던 이야기는 여기서 끝내자.
เฮ้อมาจบบทสนทนากันเถอะ
<laughs> 아직도 그 장갑에.
<laughs> นี่นายยังคงเก็บถุงมือนั่นไว้อยู่เหรอเนี่ย
정말 역겹네.
โคตรสกปรกเลยว่ะ
닥쳐.
หุบปาก เข้ามาอากาเลีย เข้ามาเลย โอ้โอ้เต๋าหกเลย เราทำอะไร โอ้เล็งไปที่เต๋า โอ้โห เอาอะไรไปสู้เดี๋ยว เบี่ยงไม่ได้ด้วย โอ้โห แต้มเต๋าน้อยมาก อะไรก่อนดี เรามีเคาน์เตอร์ หลบ เคาน์เตอร์หนึ่ง แล้วก็ อันหนึ่งเราทำอะไรไม่ได้ งั้นก็ใช้การ์ดคอสศูนย์ไปตีก่อน เคาน์เตอร์ หลบ หลบ แปะ แปะ ฉะชิง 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 โอเค โอเค สวย มาอะไรก่อนดี เอาลด damage ไหม อ่ะ ลด damage ก็ได้ ลด damage ฟัน เอาการยิงไปตัดเต๋าก่อน If speed is equal to target มัน เอานี่มาเพิ่ม strength ใน turn หน้า นี่ก็ รีครบเลือด ไป แปะ แปะ โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย ปาด โอ้ไม่เข้า เอาอะไรดี สุ่มคอร์สมา ดูนี่ก็ดี เอามาโลก โอ้โห เราทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เราตีอากาเลียไม่ เราใช้อาวุธระยะไกลตีอากาเลียไม่เข้า โอ้ เคาน์เตอร์ไม่เข้าอีก โอ้ จะตายเนี่ย จะเจ็ดสไตรเจอร์แล้วเนี่ย Atlas Workshop Bone Boy Workshop ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างที่จะฟื้นคืนเกจสเต็กเจอร์ของเรา ดูรันดอร์ ทุบทำลายเต๋า โอนบอยเวิร์กช็อป ลันก้าเวิร์กช็อป หลบ เพิ่มเกรดสแต็กเจอร์ แปะ ดูแลนดอร์ ดูแลนไม่เข้าวะ ไม่เข้าเลย จะตายแล้วเนี่ยโรแลนด์ โอ้โหโอ้โห เฟอร์แวนบีสจะแต่เราจะตีตายใช่ไหมใน3 turn เอามาก็ได้มา 69แล้วด้วยอ่ะ ซีเรียสโซ เราไม่มีโอ้โหเราไม่มีอะไรมาเพิ่มเกรด stature เราเลยอ่ะ เพิ่ม strength เพิ่มเกรด stature อะฮะ อันนี้ ไม่พอว่ะโดน damage ซีเรียสโซ เจ็บปวดซะอากาเลีย เจ็บปวด ตายซะ ตายซะอากาเลีย ตายซะ โอ้โหจะตายเอง เพิ่ม ได้มา5ก็ยังดีวะ มันจะ stature แล้ว เอามาหลบ ทำลายเต๋า ไป หลบ หลบพ้นหลบพ้นอยู่แล้ว ตายซะสแต็กเจอร์ เธอน่าจะจบเกมแล้วเธอน่าจบเกมได้ โอ้โหไม่เข้า โอเค turn นี้จบ turn นี้จบได้ turn นี้จบได้ เอาละเอาละ โรลันดอล โอนบอย เอา damage เยอะๆไป damage เยอะๆ damage แบบเบิ่มๆ ไปเอาให้ตายใน turn นี้ ตายแหละ ตายซะ ตาย ตายเถอะ ตายเถอะนะขอลองเลือดมันเหลือ25ไม่ตายโอ้ my god ตายเอง